ในขณะที่บางประเทศ แต่ไทยมีสิ่งนี้หนึ่งเดียวในอาเซียน แทนแทน เรือหลวงจักรีนฤเบศรค่ะ สนามบินลอยน้ำของจริง ไม่ใช่โมเดลกระดาษนะคะ <laughs> และที่สำคัญเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินของจริง ที่ปฏิบัติการได้ สุดยอดไหมล่ะคะ แต่ที่เหนือกว่าความยิ่งใหญ่ คือเรือลำนี้ คือบ้าน คือโรงพยาบาล คือความหวังของคนไทยในยามวิกฤตค่ะ นี่ไม่ใช่แค่แสนยานุภาพทางการทหาร แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสามัคคี และหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ของคนไทยค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ของจริงของแท้ ไม่ต้องพูดเยอะ เดี๋ยวเจ็บคอ <laughs> ใครภูมิใจในความเป็นไทย พิมพ์ธงชาติไทย TH มาให้ชื่นใจหน่อยเร็ว แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแก้มใสด้วยนะคะ บ๊ายบาย